ก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็ขออีกคลิปหนึ่งนะครับ ไฟกระพริบตามเสียง กระพริบแบบแฟลชนะครับ ก็เห็นว่ามันสวยแล้วก็ทำง่ายดีครับ ก็เลยเอามาทำอีกสักหน่อยนะครับ ก็ ใช้เจ้าลำโพงตัวที่เราใช้ประจำนะครับ ที่ลำโพงบ้านนะครับ ก็ใช้ไดโอดนะครับ ไดโอด ต่อเข้าที่ขั้วบวกนะครับของลำโพง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ R 100 โอห์ม ต่อเข้าที่ขั้วลบของลำโพงครับ ดูแถบขาวด้วยนะครับของไดโอด หันออกมานะครับ แล้วก็ใช้หลอด LED นะครับ ต่อเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับ เป็นตัวอักษรก็ได้ แล้วก็ ต่อเข้าที่แบบนี้นะครับ ฝั่งบวกก็เข้าทางไดโอดนะครับ ฝั่งลบเข้าทางตัว R ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ลองทดสอบเปิด ก็แบบนี้ครับ ก็จะได้ไฟกระพริบแบบ ตามจังหวะ ก็แค่นี้นะครับ